นั้นหนูบอกกับแม่อีกทีที่ว่าหนูมีกระเป๋าแล้วดังๆเลยนะเร็วแม่ค้า
แม่คะหนูมีกระเป๋าแล้ว
ค่ะแม่ดีใจเลยนะ
มิตรภาพแน่นแฟ้นตัดกันไม่ขาดอยู่ต่างช่อง แต่เคยเป็นเพื่อนซี้เสี่ยตาปัญญา อีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อผู้จัดละครดังไก่วรายุทธได้ออกมาแชร์เรื่องราวความประทับใจที่มีต่อ คุณปัญญานิรันดร์กุล ประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่สนิทกันมานานหลายสิบปี โดยได้ระบุข้อความว่า เมื่อวานไปอัดรายการที่ Workpoint รายการแฟนฉันวัดปะล่ะ ได้เจอคุณปัญญา ผู้บริหารอัดรายการปัญญาปันสุข เธอเดินมาหาคิดถึงเพื่อนไม่ได้เจอกันนานมาก ขอบคุณที่เดินมาทักทายและคุยกันพอสมควร สรุปว่าเราจะไม่ลืมกัน รักกัน และได้รู้จักกัน เจอเมื่อวันแรกๆที่ไก่ทำงานในวงการที่ช่องสามจนถึงทุกวันนี้ยังรักกันอยู่ ขอบคุณที่มาทักทายสุดท้ายเราเดินไปหา ห้องส่งที่เขาบันทึกเทปอยู่ได้รูปนี้มา คุยหน่อยมีเพื่อนเป็นเจ้าของ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าคนที่รู้จักและแฟนคลับมากมายต่างฮือฮาเพราะไม่ทราบว่าเสี่ยตาปัญญากับไก่วรายุทธเป็นเพื่อนรักกันนั่นเอง จนได้มาคอมเมนต์มากมาย เช่น มิตรภาพไม่มีวันเจือจาง ชื่นใจจัง พี่ไก่ทำละครที่ช่องพี่ตาเลยสิครับ พี่ไก่น่ามาทำหนังให้ Workpoint นะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน เหมือนจะเป็นคนละวงการกันแต่สนิทกันได้ยังไงเนี่ย และอีกมากมาย มิตรภาพที่แน่นแฟ้น และยังมาเจอกันคุยกันถ่ายภาพด้วยกันแบบนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีอย่างมากจริงๆ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า